สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคิดเรื่องหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่ามันสำคัญกับทุกคนจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน พนักงาน เจ้าของธุรกิจ หรือแม้แต่คนที่กำลังหาทางของตัวเองในชีวิตตอนนี้ หัวข้อของเราวันนี้คือ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เพราะโลกไม่เคยหยุดเดิน ตอนที่ หนึ่ง โลกเปลี่ยนเร็วแค่ไหน ลองคิดดูครับ สิบ ปีก่อนเราใช้โทรศัพท์อะไร ตอนนั้นเราอาจยังใช้โนเกีย BlackBerry หรือแค่โทรเข้าโทรออกได้ก็ถือว่าทันสมัยแล้ว แต่วันนี้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว มันกลายเป็นทุกอย่างในชีวิตเรา ทั้งธนาคาร กล้องถ่ายรูป สมุดจด นัดหมอ จ่ายบิล ซื้อของออนไลน์ สั่งข้าวส่งพัสดุ ติดต่อคนทั้งโลกได้ในไม่กี่วินาที สิบ ปีที่ผ่านมานี้ โลกหมุนเร็วมากจริง ๆ และถ้าเรามองไปข้างหน้า สิบ ปีจากนี้ มันจะยิ่งเร็วขึ้นไปอีก เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว งานหลายอย่างที่เคยมี วันนี้หายไป แต่ก็มีงานใหม่ที่มาก่อนเราไม่เคยได้ยินชื่อเลย เกิดขึ้นแทน ใครที่หยุดอยู่กับที่ โลกจะทิ้งคุณไว้ข้างหลังแบบไม่รู้ตัวเลยครับ ตอนที่ สอง ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นภาพ จำได้ไหมครับ สมัยก่อนมีร้านถ่ายรูปเต็มไปหมดในทุกห้าง ทุกตลาด แต่พอมือถือเริ่มมีกล้องดีขึ้น ร้านถ่ายรูปเริ่มปิดตัวลงทีละร้าน บางคนที่ปรับตัวทัน เขาไม่ได้หายไปจากวงการ เขาเปลี่ยนจากร้านถ่ายรูปมาเป็นร้านพิมพ์ภาพออนไลน์ มีบริการส่งถึงบ้าน หรือปรับมาเป็นช่างภาพอาชีพ รับงาน retouch ทำ present ให้ลูกค้า เขายังอยู่ได้ เพราะเขาไม่หยุดพัฒนา แต่คนที่ยึดติดกับรูปแบบเดิม คิดว่ามันคงเหมือนเดิมไปอีกนาน สุดท้ายก็ต้องปิดร้านและเริ่มต้นใหม่ในจุดที่เหนื่อยกว่าคนอื่น เพราะโลกไม่เคยหยุดเดิน แต่บางคนหยุดอยู่กับที่นานเกินไป ตอนที่ สาม พัฒนาตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนทุกอย่าง หลายคนพอพูดถึงคำว่าพัฒนาตัวเอง จะรู้สึกเหนื่อยทันที เพราะคิดว่าต้องเรียนเพิ่ม ต้องทำเยอะ ต้องเปลี่ยนงาน ต้องลงทุน ต้องปรับชีวิตใหม่หมด แต่จริงๆ แล้ว การพัฒนาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนทั้งหมดครับ มันหมายถึงดีกว่าเมื่อวานนิดนึง ก็ถือว่าพัฒนาแล้ว เช่น เมื่อวานคุณอาจตื่นสาย วันนี้คุณตื่นเช้าขึ้น สามสิบ นาที นี่ก็พัฒนาแล้ว เมื่อวานคุณยังไม่กล้าเริ่มต้นลงทุน วันนี้คุณลองศึกษากองทุนรวมสักกองหนึ่ง ก็ถือว่าเดินหน้าแล้ว เมื่อวานคุณพูดแรงๆใส่ลูกน้อง วันนี้คุณเลือกใช้คำพูดที่นุ่มนวลขึ้น ก็ถือว่าคุณโตขึ้นแล้ว พัฒนาตัวเองไม่ต้องเยอะแต่ต้องต่อเนื่อง ตอนที่ สี่ โลกที่หมุนเร็วกับคนที่ไม่ขยับเลย เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าทุกคนรอบตัวก้าวหน้าไปหมด บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนเปิดธุรกิจใหม่ บางคนกลายเป็นยูทูบเบอร์หรือทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้รายได้มหาศาล แล้วเราก็ถามตัวเองว่าทำไมเราอยู่ที่เดิม คำตอบคือ เพราะตอนที่โลกเปลี่ยนเรายังเหมือนเดิม โลกทุกวันนี้ไม่รอใครจริง ๆ เมื่อก่อนเราอาจใช้เวลา สิบ ปี เพื่อไต่เต้าจากพนักงานขึ้นเป็นหัวหน้า แต่วันนี้เด็กรุ่นใหม่บางคน แค่ สาม ปี เขาสามารถสร้างรายได้หลักแสนจากการใช้โซเชียลมีเดียได้แล้ว เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเสมอไป แต่เขาเรียนรู้ไวกว่า เขาไม่กลัวที่จะเริ่ม เขาลงมือก่อนรอเก่งทีหลัง ตอนที่ ห้า คนที่พัฒนาคือคนที่อยู่รอด ลองมองรอบตัวอีกทีครับ บริษัทใหญ่ ๆ ที่เคยมั่นคง ตอนนี้บางแห่งก็เริ่มหายไป แต่บางบริษัทกลับเติบโตขึ้นมหาศาล เพราะเขาไม่หยุดพัฒนา อย่างเช่น Netflix เมื่อก่อนเขาเริ่มจากการเช่า ดี วี ดี ทางไปรษณีย์ แต่พอโลกเริ่มเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต เขาก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสตรีมมิ่งออนไลน์ ผลลัพธ์คือ Netflix กลายเป็นผู้นำโลกในวงการภาพยนตร์ ในขณะที่บริษัทอย่าง Blockbuster ที่เคยเป็นเจ้าแห่งร้านเช่าวิดีโอทั่วอเมริกา กลับล้มละลาย เพราะไม่ยอมเปลี่ยน นี่แหละครับ ตัวอย่างของคนที่พัฒนากับคนที่หยุดอยู่กับที่ ผลลัพธ์มันต่างกันราวฟ้ากับเหว ตอนที่ หก ถามตัวเองวันนี้เราอยู่ฝั่งไหน คุณอยู่ฝั่ง Netflix หรือฝั่ง Blockbuster คุณกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ในปีนี้ไหม คุณเพิ่มทักษะอะไรให้ตัวเองบ้างใน หก เดือนที่ผ่านมา ถ้าคำตอบคือ ยังเลยครับ ยังไม่มีเวลาเลย ผมอยากบอกคุณว่า โลกไม่รอคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะช้าหรือเร็ว โลกยังคงหมุนด้วยความเร็วเท่าเดิม เพียงแต่คนที่หยุดจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ เจ็ด พัฒนาตัวเองยังไงดีในยุคนี้ บางคนอาจคิดว่าอยากพัฒนาแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมมีแนวทางง่ายๆ สาม ขั้นครับ หนึ่ง เริ่มจากรู้ตัว รู้ว่าตัวเองยังขาดอะไร ไม่ต้องอายที่จะยอมรับว่าตัวเองยังไม่รู้ เพราะคนที่ยอมรับว่าไม่รู้ คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้ สอง ลงมือเรียนรู้ทีละนิด อาจเริ่มจากอ่านหนังสือวันละสิบหน้า ฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง เรียนคอร์สออนไลน์ฟรีใน YouTube ก็ได้ ไม่ต้องรอมีเวลาเยอะ ค่อยๆเติมทุกวัน สาม นำไปใช้จริง ความรู้จะไม่มีค่าเลยถ้าไม่ลงมือทำ คุณอาจรู้วิธีลงทุน แต่ถ้าไม่เริ่มเปิดบัญชี มันก็เป็นแค่ทฤษฎี คุณอาจรู้วิธีพูดกับลูกค้า แต่ถ้าไม่กล้าโทรไปหาสักคนก็ไม่มีวันโต การพัฒนาเกิดขึ้นตอนเราลงมือทำไม่ใช่ตอนเราแค่รู้ ตอนที่ เก้า ตัวอย่างแรงบันดาลใจ มีเรื่องของคุณยายคนหนึ่งในญี่ปุ่น อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี ตอนนั้นเธอตัดสินใจกลับไปเรียนใช้คอมพิวเตอร์ใหม่ เพราะอยากเปิดร้านขายของออนไลน์ หลายคนหัวเราะ บอกว่าป่านนี้แล้วจะเรียนไปทำไม แต่คุณยายไม่สนใจ เธอฝึกทุกวัน ฝึกใช้เมาส์ ฝึกพิมพ์ ฝึกถ่ายรูปสินค้า ปีต่อมาเธอเปิดร้านขายของเล็กๆ ออนไลน์ในเว็บญี่ปุ่น และขายดีจนสื่อมาสัมภาษณ์ เธอบอกว่า ฉันไม่ได้อยากรวย แต่อยากไม่ตกยุค ผมชอบประโยคนี้มากครับ เพราะมันสะท้อนชัดว่า การพัฒนาตัวเองไม่ได้ต้องแข่งกับใคร แค่ไม่ให้ตัวเองหยุด ตอนที่ เก้า ศัตรูของการพัฒนาคือความเคยชิน สิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความเคยชินที่สบายเกินไป เมื่อเราทำอะไรซ้ำๆจนรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว นั่นแหละคือสัญญาณว่าเรากำลังเริ่มหยุดพัฒนา หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะไม่ขยับ และสุดท้ายคนอื่นที่กล้าเริ่ม กล้าเรียน กล้าทำ กล้าปรับตัวแซงเราไปหมดแล้ว ตอนที่ สิบ พัฒนาเท่ากับอิสระจำไว้นะครับ ยิ่งเราพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น คนที่มีทักษะเดียวมักจะต้องอยู่ในที่เดิมไปตลอด แต่คนที่เรียนรู้หลายอย่าง เขามีอิสระในการเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณเก่งเรื่องการขาย คุณไปที่ไหนก็อยู่ได้ ถ้าคุณรู้เรื่องการเงิน คุณไม่ตกหลุมหนี้ ถ้าคุณเข้าใจเทคโนโลยี คุณไม่ถูกหลอกง่าย ทุกทักษะที่คุณเรียนรู้คือเกราะป้องกันและบันไดไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ตอนที่ สิบเอ็ด บทสรุป อย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับ เพราะโลกไม่เคยหยุดเดิน วันนี้อาจเป็นวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว แต่จำไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกจะพัฒนาตัวเองอีกนิด คุณกำลังเดินไปข้างหน้า ในขณะที่คนอื่นกำลังหยุดอยู่กับที่ แล้ววันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองแล้วรู้ว่า สิ่งที่ทำให้คุณมาได้ไกล ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าคนอื่น แต่เพราะคุณไม่เคยหยุดเดิน เพราะโลกไม่หยุดเดิน ถ้าเราไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราต้องก้าวเล็กๆ แต่ก้าวทุกวัน อย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน ขอบคุณครับ